ข้าวผัดซีอิ๊วดำ จานใหญ่ วันนี้ก็ทำข้าวผัดจานใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวสวยที่เย็นแล้ว หมูก็เป็นหมูหมักนะครับหมักซีอิ๊วขาวแล้วก็แป้งมัน ไข่ก็ใช้ไข่11 ฟองเลยนะครับ11ทำข้าวผัดเยอะๆอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวแฉะนะครับเดี๋ยวเราก็จะผัดไข่ก่อน ใช้ไฟแรงนะครับเอาให้ร้อนเลยควันขึ้นแล้วใส่ไข่ได้ รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยคน คนให้ไข่ฟูเลยนะครับ ไข่สุกแห้งดีแล้วนะครับก็ตักพักไว้ก่อน ท้าไปเดิมนะครับใส่น้ำมันแล้วกระเทียมสับ หมูต่อเลยครับ หมักหมูก่อนก็ให้หมูนุ่มนะครับ สุกดีแล้วนะครับข้าวสวยที่เย็นแล้วใส่เลย หอมใหญ่คะน้าใส่ต่อเลย ปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล รสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับไข่ใส่เลย มะเขือเทศ จัดใส่จานแล้วนะครับน้ำปลาพริกต้นหอมผักชี ข้าวผัดซีอิ๊วดำจานใหญ่ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ น้ำปลาพริกจิ๊ดจ๊าดนะครับ
วางวาง
โรยพริกไทยป่นแล้วแถมมะนาวด้วย
เอ๊ะมะนาว
ข้าวผัดซีอิ๊วดำจานใหญ่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับเด็กชายปาเม่ก็รออยู่แล้ว คำใหญ่มากเลยนะครับไปครับไปครับโอ้โห น้ำปลาพริกจี๊ดจ๊าดนะครับ คนกินก็เยอะนะครับ
มองกันก็ยากดิ
ก็มีเซลฟี่กันด้วย